มื้อนี้แม่แจ๋วมาหาคือเก่าค่ะ สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะ มีความสุขความเจริญ เพราะว่าเฮาได้รับละอองฝน ได้รับไอฝนมันบ่ฮ้อนเนาะ ทางพู้นฮ้อนบ่น้อ แต่ทางนี้เย็นแล้วเด้อจ้า ฝนตกเบิดคืน ฝนตกเบิดคืน เมื่อคืนนี่ก็ยังว่าอึ่งบัดนี้ค่ะ เพิ่นก็ฮ้องก่อนฝนอยู่แล้วล่ะ เบิดคืนบ่ได้นอนค่ะ ฮ้องเอิ้นกันฝั่งนั่นฝั่งนี้หลายค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนบ่ได้ยินคนมาจับอึ่งเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นก็มาฮ้องอยู่ค่ะ บ้านแม่แจ๋วบ้านสวน กลางทุ่งนา ตรงฟ้าวิมานดินนะคะ อึ่งหลายหลาย ทั้งอึ่งไข่เนาะ เอาแม่แจ๋วบ่กินต้มอึ่งที่กินอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่จับ บ่ฆ่าเนาะ อยากก็ไปซื้อเอาอยู่ตลาด บ่จับเพิ่นบ่ฆ่าเพิ่นดอกค่ะ กินก็กินพอซ้ำว่ากินนั่นล่ะ ตามอายุขัยนั่นล่ะค่ะ คันเฒ่ามามัน มันเป็นตามอายุขัยปล่อยวางไป อันใดก็กินมาหลายแล้ว อันใดก็เว้ามาหลายแล้วล่ะ คันเว้าเรื่องนี้ก็คิดฮอดอีแม่ลาวเนาะ แม่เที่ยงสำเริง ลาวนอนแล้ว ลาวบ่ย่างแล้วแม่นไหมคะ ถามว่าแม่คือบ่เว้า ลาวว่าจั่งใดรู้บ่ แม่เว้ามาหลายแล้วพะนะ แม่คือบ่กิน แม่อิ่มแล้วแหมล่ะ แม่อิ่มแล้วนางพะนะ <laughs> ก็สิเป็นไปคือเพิ่นอยู่เดะเนาะ อายุก็ล่วงเลยไป แต่ความคิดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ออนซอนลูกหลานรุ่นใหม่เพิ่นอยู่ดอกค่ะ เพิ่นก็มีวิธีคิดของเพิ่นจ้ะ วิธีคิดของเพิ่น คันเป็นการกตัญญูแหน่ หรือว่ามีความอ่ารู้สึกสำนึกบุญคุณต่อผู้มีพระคุณต่อพ่อต่อแม่เฮาก็ชื่นชมยินดีอยู่เดะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันบ่ฮู้บุญคุณพ่อแม่เฮาก็บ่ยินดีนำ เพราะว่ามันมันบ่แม่นปกติของมนุษย์คือปุถุชนนั่นแหมค่ะ เนาะค่ะ เพราะว่ามนุษย์ยุคใหม่เพิ่นรู้จักผิดชอบชั่วดี เพิ่นก็เว้าตรงเฮาก็ฟังได้ เว้าอีหลีเพิ่นก็ฟังได้ สมัยแต่กี้นี่คันเปิดแบบจารีตประเพณีแหน่ก็บ่ซื่อบ่ตรงปานใด บางเทื่อก็เฮ็ดให้เพื่อว่า อั่นหลอกไว้นะ อืม สมมุติว่าหลอกไว้ว่ามันเออ มันสิดีอยู่ดอก มันสิได้อยู่ดอกจั่งซี้นะ แต่ว่าโลกซุมื้อนี้มันแจ้ง ไปอยู่ไสก็คือแยงกระจกเนี่ยค่ะ รู้จักเบิดเห็นหมดก็ยังว่าเนาะค่ะ บ่อยู่บ้านเขามาลักเอาบักหุ่งก็เห็นเดะ <laughs> มีกล้องวงจรปิดก็ยังว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ตั๋วกันบ่ได้ คันสิสอนลูกสอนหลานก็ด้วยเหตุด้วยผล เว้าแต่ความจริงค่ะ คันบ่ซั้นเขาบ่เชื่อ เขาหัวขวน ก็คือเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะ การเมืองน่ะเห็นบ่ค่ะ เขาหัวขวนก็ยังว่า เด็กน้อยยุคใหม่อุ๊ยเขาละรู้ว่าซั้น เขาเจ้ามาออกเว้ามาสู่กันก็ด้วยเหตุด้วยผลแหม อันนี้ก็เว้าตามภาษาผู้เฒ่า ผู้รับรู้เรื่องราวผู้เห็นมาโดนเดะนี่ค่ะ เห็นอันใดเราก็เว้าไปอันนั้นเนาะจ้ะ มาคุยกันครีเอเตอร์มื้อนี้ก็ได้แม่แจ๋วก็มาคุยกันเนาะ เดี๋ยวเราก็คุยกันใหม่จ้า